สวัสดีทุกคนจากสัตหีบภูตาหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง แพนด้า โฟน กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้สุภัคมี realme c12 นะคะหน้าจอแตกหลุดอาแบบในภาพเลยนะคะเราก็เลนกล้องไม่มีนะคะฝาหลังก็ไม่สวยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการ modify ให้กับทุกๆท่านได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง แพนด้า โฟน ของสุภัคด้วยนะคะ
ทุกคนคะสุภัคต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าคลิป Modify realme c12 ตัวนี้ค่ะเป็นคลิปแก้จากของเมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะว่าคลิปนี้สุภัคลง YouTube ไปได้ประมาณ1ปีนะคะแจ้งว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะเนื่องจากติดลิขสิทธิ์เสียงดนตรีหรือเสียงเพลงที่เขาเอาลงบอกว่าแจกฟรีนั่นแหละนะคะซึ่งก่อนหน้านี้คลิปนี้มียอดวิวประมาณ
ถูก
4-5 พันแล้วนะคะแต่ต้องถูกตรวจสอบย้อนหลังนะคะว่าติดลิขสิทธิ์นะคะดังนั้นสุภัคเลยปิดคลิปนี้ไปประมาณ1ปีกว่าแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะสุภัครู้สึกเสียดายนะคะก็เลยนำคลิปนี้กลับมา modify ใหม่นะคะโดยการลบเสียงเก่าออกนะคะแล้วก็แต่งเพลง AI จาก Suno นะคะแล้วก็ใส่ดนตรี AI จาก Suno เช่นกันนะคะเข้าไปใหม่นะคะคือจะบอกว่าถ้าคลิปหรือเพลงมันไม่ได้อรรถรสนะคะมันไม่เข้ากันเนี่ยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้ยังมีประโยชน์อยู่นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสุภัคในช่อง แพนด้า โฟน ด้วยนะคะ
สบายดีหรือเปล่าข่าวคราวไม่เคยรู้สืบดูเธอไม่อยู่แอบดูแวะมองหาหายไปเลยเลยไม่เคยหวนคืนมา หายไปนานกับกาลเวลาคิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดิม เพราะเวลาที่พาเราพบกันและเวลาก็พาเราจากกันจะโทรก็ไม่โทรมาไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนกัน ถ้าหากเธอลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี เธอทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจ และทำให้ฉันรู้สึกแน่ใจ อยากจะบอกว่ามีค่าแค่ไหนที่ตัวฉันได้เข้าใจสิ่งที่เธอให้มา เปลี่ยนชีวิตฉันให้สวยงามเปลี่ยนความคิดฉันให้งดงามเหลือเพียงแต่แค่คำถามหากว่าฉันไม่ได้เจอพบกับเธอ แล้วฉันจะรักใคร คิดถึงเธอทุกเวลา ทุกวันที่เคยผ่านมา ยังคงจำเวลานั้น เมื่อมีเธอในความฝัน คิดถึงแต่ใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที หยุดคิดถึงเธอไม่ไหว แม้แต่ ในยามหลับไหล ใจฉันยังเฝ้าตะโกน เพราะใจยังรักไม่โยน คิดถึง นะใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที หยุดคิดถึงเธอไม่ไหว แม้แต่ ในยามหลับไห ใจฉันยังเฝ้าตะโกน เพราะใจยังรักไม่ยอม คิดถึง นะใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูจะไม่อยู่ แอบดูแวบมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนานกับการเวลาคิดถึงเธอแทบใจจะขาดอยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดิมเพราะเวลาที่พาเราพบกัน แล้วเวลาก็พาเราจากกัน แล้วเวลาก็พาเราจากกันจะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี เธอทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจและทำให้ฉันรู้สึกแน่ใจ อยากจะบอกว่ามีค่าแค่ไหนที่ตัวฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เธอให้มาเปลี่ยนชีวิตฉันให้สวยงาม เปลี่ยนความคิดฉันให้งดงามเหลือเพียงแต่แค่คำถามหากว่าฉันไม่ได้เจอพบกับเธอ แล้วฉันจะรักใคร
Love you 学校レッドレイカアイスキムハナミオディシミヤビカワサキスピチモトちゃんドレモンシスカちゃん。
No matter how much experience you have, there's always something new you can learn and room for improvement.
Love you chocolate レイタアイスキムハナミオディシミヤビカワサキスキモトちゃんドレモンシスカちゃん。
No matter how much experience you have, there's always something new you can learn and room for improvement. Love it chocolate, ureta aisakiyam hanabi orishimiyabi Kawasaki Suki moto chan Doraemon Shizuka chan.
ยามที่เธอยิ้ม เธอเหมือนดาว สายตาของเธอก็เป็นแสง ทุกวันที่ผ่านก็ได้พบเจอ ฟาริดาคนนี้ฉันคิดถึงเธอ ฟาริดาคือแสงในใจ ทุกครั้งที่ห่างคิดถึงแต่เธอทั้งวันทั้งคืนไม่เคยห่างไกล ฟาริดา ฟังเสียงนี้ รักเธอ รักหมดใจ เธอคือคนเดียว ฉันฝันถึง ฟาริดา อย่าห่างไกล ทุกครั้งที่คิดถึงรู้สึกดี ก็เพราะเธอเป็นคนสำคัญ วันเวลาที่มีเธออยู่ทำให้ใจมีความสุขไปทุกวัน ฟาริดา ฟังเสียงนี้ รักเธอรักหมดหมดใจ เธอคือคนเดียวฉันฝันถึง ฟาริดาอย่าห่างไกล ทุกครั้งที่คิดถึงรู้สึกดีก็เพราะเธอเป็นคนสำคัญ วันเวลาที่มีเธออยู่ทำให้ใจมีความสุขไปทุก
ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการ modify realme c12 นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแก้คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสุภัคในช่อง แพนด้า โฟน ด้วยนะคะ
อยู่ในใจ ฟาริดา ฟังเสียงนี้ รักเธอ รักหมดใจ เธอคือคนเดียว ฉันฝันถึง ฟาริดา อย่าห่างไกล ทุกครั้งที่คิดถึงรู้สึกดี ก็เพราะเธอเป็นคนสำคัญ วันเวลาที่มีเธออยู่ทำให้ใจมีความสุขไปทุกวัน ฟาริดา ฟังเสียงนี้ รักเธอรักหมดหมดใจ เธอคือคนเดียวฉันฝันถึง ฟาริดาอยู่ห่างไกล ฟาริดา แฟนที่เรารัก เธอคือดาวอย่าหลุดไป ไม่ว่าเมื่อไรเราจะรัก ฟาริดา อยู่ในใจ